สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Oracle Tarot นะคะ คลิปนี้เป็นคลิป Random นะคะ กับหัวข้อ วาเลนไทน์นี้จะมีเรื่องดีๆอะไรให้คุณใจฟู โอเค เดี๋ยวมาดูกันว่าวาเลนไทน์ที่จะถึงนี้นะคะ จะมีเรื่องราวดีๆอะไรเอ่ยเกิดขึ้นกับคุณ เรื่องราวดีๆที่จะทำให้คุณใจฟู อืม ใบแรกสิบเหรียญนะคะ สองเหรียญ Queen of Wands Queen of Swords โอเค เป็นพลังงานของ ผู้หญิงเป็นใหญ่ <laughs> คือไม่ว่าคนที่ดูอยู่เนี่ย คนที่เข้ามาดูคลิปเนี่ยนะคะ จะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนะ แต่คู่ของคุณเนี่ย เอ่อ คือ ถ้าคุณเป็นคู่ชายหญิง เป็นคู่รักแบบชายหญิง ก็ ฝ่ายหญิงเนี่ย ดูจะมีอิทธิพล ดูทรงอิทธิพล ดู ดูจะแบบ เป็นใหญ่ในความสัมพันธ์นะคะ แล้วก็ ถ้าเกิดสมมุติว่าคุณเป็นชายชาย ชายรักชาย หญิง หญิงรักหญิง คนที่มี มีพลังงานหรือเป็น energy ของ feminine นะคะ หรือคนที่เป็นฝ่ายรับหรือเป็นมีความเป็นผู้หญิงมากกว่าคนนั้นอะ ก็จะมีความเป็นผู้นำในเรื่องของความสัมพันธ์นี้ เออ มีความแบบมีอิทธิพลกับความสัมพันธ์นี้มากกว่าอีกฝ่ายหนึ่ง อืม ทีนี้ เดี๋ยวนะ ขอเปิดอีกนิดนึงดีกว่า เดี๋ยวขอเปิดไพ่ Oracle เพิ่มเติมให้หมดเลยก่อนดีกว่านะ แต่เท่าที่เปิดดูเนี่ย ก็พอจะเห็นแล้วล่ะว่าวาเลนไทน์นี้เรื่องที่เรื่องดีๆที่จะทำให้คุณใจฟูเนี่ยนะคะ ก็คือว่าถ้าอากรณีคนโสดก่อนนะ กรณีคนโสดเนี่ย โสดแบบทรงเสน่ห์นะ มีเสน่ห์ มีความแบบ มีแรงดึงดูด คนอยากเข้าหา แล้วคุณก็จะแบบ เลือกได้ด้วย มีเสน่ห์คนเข้าหาเยอะ แล้วคุณก็จะเลือกได้ ใครที่ไม่ถูกใจคุณก็ตัดทิ้ง ใครที่ไม่ดีคุณตัดออก คุณก็จะให้แต่คนที่ ที่คุณรู้สึกพอใจ ถึงจะมีโอกาสที่จะเข้ารอบต่อไปอะไรแบบเนี้ย คือแบบมันดูเหมือนได้เป็น เป็นผู้เลือกอะ <laughs> ดูมีเสน่ห์ ดูมี ดูมี เอ่อ potential ในการที่จะ เลือกได้ ชี้นิ้วสั่งได้ว่าฉันจะเอาคนนี้ คนนี้ คนนี้ อะไรแบบนี้ <laughs> แล้วก็ ผู้อ่านว่าถ้าคนโสดนะ กรณีคนโสดเนี่ย ก็จะมีคนเข้ามาขายขนมจีบคุณน่ะ แล้ว มันจะทำให้คุณรู้สึกพอใจ แต่ผู้อ่านยังไม่ได้รู้สึกถึงขนาดว่า คุณจะได้ ลงเอยกับใคร ในเร็วๆนี้นะคะ มันเหมือนกับว่า มีเข้ามาให้เลือกอะเข้ามา แต่คุณเนี่ย คุณจะเป็นประเภทที่แบบ ตอนนี้คุณมีเสน่ห์ คุณเลือกได้ แล้วคุณเนี่ย ก็ช่างเลือกด้วย คุณไม่ได้แบบ เอ่อ ใครเข้ามาก็ได้แล้วอะตอนเนี้ย มันเหมือนกับมี มีมาตรฐาน มี เอ่อ คุณคิดเอาไว้แล้วอะว่าคนที่จะเข้ามาจะต้องเป็นยังไง หนึ่ง สอง สาม สี่ มีอะไรยังไงบ้าง หรือว่าคนที่เข้ามาเนี่ยจะต้องไม่อย่างนั้น จะต้องไม่อย่างนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าใครเข้ามาแล้วมันไม่ใช่ มันไม่ตรงสเปค หรือมันไม่ได้มาตรฐานที่คุณวางเอาไว้อะ คุณก็จะตัดทิ้งเลย เพราะฉะนั้นเนี่ย ถึงจะมีคนเข้ามามากก็จริงอะ แต่ช่วงเนี้ย คนโสดเนี่ย เนื่องจากว่าเลือก เลือกได้ มีเสน่ห์มากอะไรอย่างเงี้ย คุณก็ยังแบบไม่ได้เลือกใครแบบ จริงจัง คุณก็จะดูไปเรื่อยๆก่อน แต่คุณมีความสุขนะ คุณมีความสุขที่ได้เลือกแบบนี้ คุณมีความสุข คุณรู้สึกแบบ อิ่มเอมสบายใจ เพราะจะมีคนเข้ามาเอาใจคุณ เข้ามาให้คุณเลือก มันก็มีความสุขอยู่แล้วอะใช่ไหม เพียงแต่ว่า อ่ะ อาจจะยังไม่ได้แบบ ลงหลักปักฐานกับใคร ยังไม่ได้แบบถึงขั้นแบบจริงจังอะไรกับใครมาก แต่ก็อาจจะมีเข้ามาแบบให้ได้คุยคุย พอให้แบบชุ่มชื่นหัวใจ กรุ้มกริ่มหัวใจอะไรแบบนี้นะคะ ทีนี้ ถ้าคนที่ มีคู่แล้ว อ่า chemistry คนที่มีคู่แล้วเนี่ย ผู้อ่านก็รู้สึกว่า ความรักความสัมพันธ์เนี่ย มันไปได้ดี ไปได้สวย นะคะ โดยที่จะมีฝ่ายที่เป็นฝ่ายหญิงหรือคนที่มีพลังงาน ความเป็นหญิง เป็นผู้นำ เป็นผู้นำในความสัมพันธ์ แต่คนที่เป็นผู้ตามเนี่ยก็ไม่ได้รู้สึกอึดอัดหรืออะไรนะ ก็ คือคนที่เป็นผู้นำเนี่ยก็ไม่ใช่ว่าจะนำแบบชี้นิ้วสั่งอะไรอย่างนั้นน่ะ แต่ก็แค่เป็นคนที่ อาจจะเป็นคนนำพาความสัมพันธ์ว่าเออจะต้องไปทิศทางไหนจะไปยังไงอะไรอย่างเงี้ยหรือเป็นคนที่มีมีสิทธิ์มีอิทธิพลในการตัดสินใจมากกว่าอีกคนนึงก็เท่านั้นเองแต่อีกฝ่ายนึงอ่ะก็ไม่ได้รู้สึกอึดอัดหรืออะไรเป็นเป็นความสัมพันธ์ที่แบบ ดู balance ดูลงตัวทั้งคู่ มีความแบบยอมรับกันและกันเข้ากันได้มีมีผ่อนหนักผ่อนเบาคือไม่ใช่ว่าฝ่ายหนึ่งแบบ นำอย่างเดียวไม่ฟังเหตุผลอะไรเลยอะไรแบบนี้ไม่ใช่มันมันมีความแบบ ลงตัวกันอยู่อะค่ะ แล้วก็ ถ้าตามหัวข้อเนาะ วาเลนไทน์นี้จะมีเรื่องดีๆอะไรให้คุณใจฟูผู้อ่านรู้สึกว่าในช่วงวาเลนไทน์เนี้ย คนที่มีคู่อะอาจจะมีอาจจะมีกิจกรรมหรือ การวางแผนอะไรร่วมกัน ที่ทำให้ความรักเนี่ยมัน มันเหมือนแบบมีมีไฟลุกโชนนะคะดูแบบ เหมือนเติมไฟความรักให้กันและกันน่ะเออ แล้ว มันทำให้ คุณและคู่ของคุณเนี่ย รู้สึกมีความสุข รู้สึก อิ่มเอมรู้สึกแบบ มันไม่ใช่แค่มันไม่ใช่แค่ไฟรักมันไม่ใช่แค่ความรู้สึกแบบเป็น passion แบบไฟลุกโชนอะไรอย่างนั้นอะแต่ผู้อ่านรู้สึกถึงว่ามันมีความอบอุ่นอยู่ในนั้นด้วยมันมีความรู้สึก รู้สึกอบอุ่นสบายใจผ่อนคลาย แล้วก็ มีไฟแห่งความรักลุกโชนด้วย มันผสมปนเปกันไปอ่ะแล้วก็แบบ คุณสองคนอาจจะใช้เวลาร่วมกันแบบตัวติดกันเลยอะไรอย่างนี้ ขอดูอีกใบหนึ่งนะ หรืออาจจะมีการตกลงร่วมกันถ้ากรณีของคนที่เป็นแฟนที่คบหากันมาสักพักหนึ่งสักระยะหนึ่งเนี่ยอาจจะมีการตกลงกันถึงอนาคตร่วมกันเลยก็ได้นะคะเช่นวันวาเลนไทน์เนี่ยมันอาจจะเป็นแบบโอกาสดีๆที่ เขาหรือคุณเนี่ยอาจจะใช้ช่วงเวลานี้ในการที่จะปรึกษาหารือกันถึงการวางแผนอนาคตครอบครัวนะคะ อืม คือแบบ ว้าว passion ขึ้นมา เนี่ย มันดูว่าดูเหมือนว่าช่วงวาเลนไทน์เนี่ยอ่ะพูดกันตรงๆนะ มันอาจจะมีการแบบได้เจอกัน ได้ใช้เวลาร่วมกัน ไปกินข้าวไปดูหนังหรือแบบได้อยู่ด้วยกันนะคะอยู่ใกล้ชิดกันอ่ะอยู่กันสองต่อสองอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ อ่ะอาจจะมีกิจกรรม <laughs> อาจจะมีกิจกรรมแบบแบบที่คนรักเขาทำกันอะไรอย่างเงี้ยนะ เกิดขึ้น ก็คือถ้าใคร ใครไม่พร้อมก็ระวังตัวหน่อยนะ แต่ก็ถ้าใครพร้อมแล้วก็ จัดไป ตามสบายนะคะ อืม แล้วมันเหมือนจะแบบว่ามัน ช่วงเวลาเนี้ย มันจะมีแรงดึงดูดที่แบบรุนแรงมากๆเกิดขึ้น กับคุณสองคน กับคุณและคู่ของคุณ Passion กับ Chemistry มามาอยู่ร่วมกัน แล้วยังมี Queen Queen ไม้ออกมาอีกนะคะ คือแบบ แรงดึงดูดแบบเยอะมากอะ่ะ คือปกติคบหากันอยู่แล้ว เป็นแฟนกันอยู่แล้ว รักกันอยู่แล้ว แต่พอวันวาเลนไทน์เป็นวันแห่งความรัก มันก็จะมีความรู้สึกแบบพิเศษมากขึ้น อยากทำอะไรร่วมกันมากขึ้น อยากใช้เวลาร่วมกันมากขึ้น อะไรแบบนี้ อืม นั่นแหละ แล้วมันก็จะเหมือนแบบเป็นการเติมไฟให้กับความรัก ระหว่างคุณสองคน ผู้อ่านรู้สึกว่า เอ่อ จะได้อยู่ใกล้กันนะคะ จะได้ใช้เวลาร่วมกันนะ สิ่งที่จะทำให้คุณใจฟูก็คือหนึ่ง คนรักกัน คู่รักกัน จะได้มีโอกาสได้ใกล้ชิดกัน ได้ใช้เวลาร่วมกัน ได้มีโมเมนต์สวีทหวานร่วมกัน และไอ้โมเมนต์ที่เกิดขึ้นเนี่ย มันจะเป็นการเติมเชื้อไฟให้กับความรักความสัมพันธ์ของคุณสองคน ให้มีความแบบว่า วาบหวาม มีความโรแมนติก มีความ มีความรักกันมากขึ้น มีความผูกพันกันมากขึ้น มีความต้องการกันมากขึ้น เป็นความรู้สึกดีๆ แต่มันก็ไม่ใช่แค่ในแง่ของเชิงแบบเอ่อ sexual อย่างเดียวนะคะ แต่มันก็จะมีความอบอุ่นในหัวใจ มีความรู้สึกมั่นคง มีความรู้สึก เอ่อ ดี รู้สึกผูกพัน รู้สึกสบายใจด้วย จนอาจจะมีการนำไปสู่การคุยกันตกลงกันเรื่องถึงการสร้างครอบครัว หรือมีการวางแผนการสร้างครอบครัวร่วมกัน การอยู่กินร่วมกันอะไรแบบนี้ ได้เลยทีเดียวนะคะ อืม หรือบางคนเนี่ยอาจจะถูกขอแต่งงานในช่วงวันวาเลนไทน์นะ ก็เตรียมตัวไว้นะคะ แต่งตัวสวยๆ แต่งตัวหล่อๆเอาไว้ เออ เผื่อ โมเมนต์นั้นอารมณ์นั้นมันโรแมนติกอะไรทุกอย่างมันเข้าที่เข้าทางมันเหมาะเจาะอะไรอย่างเงี้ยแบบบรรยากาศมันพาไปอะไรอย่างเงี้ยคู่ของคุณก็อาจจะขอคุณแต่งงานได้นะ มันเหมือนกับคนสองคนที่ ช่วงเวลามันเหมาะสมมันลงตัว มันมีการตัดสินใจอะไรบางอย่างที่เด็ดขาดชัดเจนเกิดขึ้นแล้วมันค่อนข้างเป็นเป็นเป็นไปในทิศทางที่ดีในความสัมพันธ์นะคะเพราะว่าความรักความสัมพันธ์มันดูแบบ มันมี passion มันดูมีความรักมันดูมีความอบอุ่นมันมีความแบบลงตัวมันสิบเหรียญเต็มแล้วอะมันดูแบบ เต็มปริ่มแล้วนะคะดูพร้อมแล้วกับความรักนี้มันมาถึงขีดขีดที่แบบ ลงตัวอืมพร้อมที่จะเดินหน้าต่อในความสัมพันธ์พร้อมที่จะมองเห็นอนาคตร่วมกันแล้วอะไรอย่างเงี้ย โอเค ส่วนคนโสดก็อย่างที่บอก คุณก็จะเจอคนเข้ามาจีบ คุณจะมีเสน่ห์อย่างรุนแรง มีเสน่ห์อย่างมากในวันวาเลนไทน์อาจจะมีคนชวนคุณไปเดทมากกว่าหนึ่งคนก็ได้คุณก็อาจจะต้องเลือกว่าเออคุณจะเลือกไปกับใครอะไรอย่างนี้หรือคุณอาจจะไม่เลือกใครเลยก็ได้คุณอาจจะพอใจที่จะแบบค่อยๆคุยค่อยๆดูกันไปก่อนแต่ ผู้อ่านก็มีความรู้สึกว่าเออตั้งแต่วันวาเลนไทน์หลังจากวันวาเลนไทน์เป็นต้นไปเนี่ยก็อาจจะมีคนเข้ามาจีบคุณเรื่อยๆมีคนเข้ามาหาคุณทำความรู้จักกับคุณ แบบ ให้ความสนใจคุณอะเพราะว่าคุณดูมีเสน่ห์มีแรงดึงดูดทางเพศแล้วก็อาจจะมีคนที่คุณรู้สึกถูกตาต้องใจแต่คุณเนี่ยผู้อ่านรู้สึกว่าคุณก็ยังไม่ได้ฟันธงว่าจะคบหากับคนคนนี้เลย เพราะคุณต้องการดูก่อนคุณ คุณไม่อยากแบบ ด่วนสรุป หรือว่าไม่อยากจะใจร้อนเกินไปอะค่ะต่อให้ถูกใจคุณมากแค่ไหนคุณจะเจอนะคนที่ถูกใจคุณคนที่แบบมีเคมีตรงกันคนที่เข้าขากันคุยกันถูกคอ คนที่คุณรู้สึกแบบ เออมันน่าจะใช่คนนี้มันน่าจะไปได้อะไรอย่างเงี้ยคนที่คุณจะให้ความสำคัญให้ความพิเศษกับคนคนนั้นอะมีมีเข้ามานะคะแต่คุณอาจจะยังแบบไม่ได้ ไม่ได้ตอบตกลงว่าจะคบกับเขาในทันทีเลยคุณอาจจะต้องแบบขอดูไปก่อนเพราะมันยังติดไพ่ Queen of Swords อยู่มันเหมือนกับว่า คุณมีความ ความรักตัวเองคุณต้องการปกป้องตัวเองอ่ะคุณไม่ต้องการให้ใครเข้ามาทำให้คุณเจ็บทำให้คุณเสียใจอีกแล้ว อืม โอเค ก็ประมาณนี้นะคะวาเลนไทน์นี้ เรื่องที่จะทำให้คุณใจฟูโอเค ก็จบการอ่านไพ่เพียงเท่านี้นะคะแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ